ล่าสุด บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟฟ้า บัตรคนจน สิบแปด กรกฎาคม ผู้ถือบัตรจะได้รับโอนเงินเข้าบัตรสองรายการ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยดังนี้ หนึ่ง ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งสามารถนำบัตรคนจนมากดเงินสดใช้ได้เลย สอง ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดกลับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลยสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุรอรับเยียวยากลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรคนจนในเดือนกรกฎาคมจะได้รับความช่วยเหลือพิเศษอีกหนึ่งรายการจากโครงการเยียวยาโควิด สิบเก้า กลุ่มเปราะบาง ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.หากเข้าคุณสมบัติดังนี้ เป็นผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยามาก่อนจำนวน ห้า ล้านคน และผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีบัตรประจำตัวคนพิการซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยามาก่อนจำนวน สามแสน คน สำหรับผู้ที่เข้าข่ายโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะโอนเงินเข้าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หกสาม สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่นั้นกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย เพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วยจำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนได้จะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นจะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าว ล่าสุดเช็คสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมได้รับสิทธิ์อะไรกันบ้าง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมากรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money จำนวน สามพัน บาท อย่างไรก็ตามการจ่ายเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เงินค่าสินค้าจำนวน สองร้อย บาท ค่าโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้เงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย บาท เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาท การจ่ายเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุรายละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สำหรับเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำมาใช้ได้ พร้อมเงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจน แล้วใช้บัตรจ่ายเงินซื้อของในร้านที่เข้าร่วมรายการหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ที่มีการเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยกตัวอย่างเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้าสิบ บาท โดยยอดคืนสูงสุดจะไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน และเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า ผู้ถือบัตรคนจนสามารถกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ไม่เกินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ต่อหนึ่งครัวเรือน โดยผู้ถือบัตรคนจนที่จะได้รับสิทธินี้ก็ต่อเมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์กับการประปาในพื้นที่รวมไปถึงใช้น้ำ และส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน และต่อหนึ่งครัวเรือน โดยหลักเกณฑ์จะเหมือนกับค่าน้ำที่ต้องไปลงทะเบียนก่อน และต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด บัตรคนจน สิบห้า กรกฎาคม ปี หกสาม ผู้สูงอายุรับเงินเพิ่มเติมเงินเยียวยาสูงสุด หนึ่งร้อย บาท หนึ่งในสิทธิที่พึงได้ของผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนก็คือ สิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุ ซึ่งรัฐได้กำหนดให้ทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ผู้สูงอายุจะได้รับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดียวกับสิทธิ์อื่นๆในบัตรคนจน เช่น วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภครายละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะรายละ ห้าร้อย บาท และส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มรายละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน สำหรับสิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุ คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือไปถึงเดือนกันยายนปี หกสาม โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะต้องเป็นผู้ที่ถือบัตรคนจน จะได้รับเดือนละ ห้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน และเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้ ทั้งนี้ผู้สูงอายุแต่ละรายจะได้เงินไม่เท่ากัน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ดังนี้ ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี จะได้สิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ ตั้งแต่ สามหมื่น บาทต่อปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทจะได้สิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุเดือนละ ห้าสิบ บาท นอกจากนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนรวมถึงผู้สูงอายุที่ถือบัตรนี้ด้วย ในทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ยังได้รับสิทธิเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งคือการที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดซื้อสินค้าไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money สามารถรูดออกมาเป็นเงินสดหรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป หรืออธิบายให้เห็นภาพว่าอัตราภาษีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นแยกเป็น สาม ส่วนได้แก่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องจ่ายอยู่แล้ว เมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่ายเต็ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับการคืนเงินในเดือนถัดไปผ่าน e-money สำหรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปในกองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจน ขณะเดียวกันในเดือนกรกฎาคมผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังได้รับสิทธิ์ ซึ่งเป็นโครงการที่มีระยะเวลาของโครงการตั้งแต่เดือนตุลาคมปี หกสอง ถึงกันยายนปี หกสาม รวมระยะเวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือน อีกสองสิทธิ์ได้แก่ สิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด หรือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามา ต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับเข้ามาในบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ สิทธิส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด หรือเดือนละไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟมา ให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม โดยสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้